แล้วก็ของแม็ก แม็กก็เป็นคนที่แบบสุภาพกว่าที่ผมคิดด้วยซ้ำเป็นคนให้เกียรติคนอื่น มากกว่าที่จะคิดเอาตัวเองเป็น center ซึ่งแต่ก่อนดู look ส่วนใหญ่ผู้ชายรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยมันมักจะเป็นนิสัยแบบเนี้ย คือสนใจตัวเองก่อน สนใจคนอื่นที่หลังแต่ผมว่า แม็กก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น แล้วก็แล้วก็ดีหลายๆคนก็พูดถึงแม็ก ก็ยังไม่มีข้อเสียก็คือก็ดีก็คือแบบว่าเป็นคนสุภาพเรียบร้อยแต่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่พยายามเก๊กหรือสร้างให้มันเป็นฟอร์มเป็นภาพที่ทุกคน ควรจะต้องเห็นอย่างที่เขาอยากให้เห็น นะครับ ผมเห็นความจริงใจความเป็นธรรมชาติของกิจผมชื่นชมกิจมากตั้งแต่ดู วี ที อาร์ ละ ตั้งแต่ที่แบบเขาตั้งคำถามอะไรเงี้ยแล้วผมก็ดีใจที่แบบว่าเออกิจก็ซื่อสัตย์กับความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งผมจะลำบากใจมากถ้ากิจตอบอีกอย่าง เออผมจะลำบากใจมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปคุยเขายังไง เออ กิจทำให้ผมนึกถึงลูกศิษย์คนหนึ่งที่ผมแบบรักมากตั้งแต่รุ่นหนึ่ง ซึ่งแบบเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยเรียกร้องความสงสารเขาเป็นคนที่แบบว่าสนุกสนานร่าเริงตลอดเวลาเขาไม่เคยแบบ ขอความเห็นใจจากเพื่อนหรือคนดูใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องที่แบบ แล้วเขาก็จะไม่ไม่แสดงให้เห็นว่าเขาถูกถูกกดดันหรือถูกอะไรมากกว่าคนอื่นซึ่ง ดีแล้วผมก็คิดว่าจากการที่ได้พูดเนี่ยก็ทำให้หลายๆคน ข้างนอกเข้าใจในตัวกฤษและความเป็นเป็นกฤษมากขึ้น ได้เห็นแง่มุมจากซานิที่แบบถือว่าคมคายคมแล้วก็มีความลึกซึ้งแล้วก็จริงเออ อะไรก็ตามขอให้มันจริงอ่ะอย่าแบบ อย่าเก๋อ่ะแต่มันจริงอ่ะพอมันจริงแล้วมันมันเท่เอง ถ้าเราคิดอยากจะเท่บางทีวืด แต่ถ้าเกิดว่ามันจริงแล้วมันมันใช่มันถึงมันก็ได้เลยได้ทุกอย่าง แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเขาเป็นคนรักดีแล้วก็ ครูก็ดีใจที่ครูเลือกเขาเข้ามา ออฟออฟเป็นคนที่ไม่เยอะไปไม่น้อยไป ออฟเป็นผู้ชายคนในเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติผมอยากจะแบบคึกอยากจะเดินเข้าไปถีบใครสักคนออฟจะเป็นคนแรกเลย คือออฟจะเป็นคนแรกเลยที่ที่ผมรู้สึกว่าแบบผมอยากจะสัมผัสเขาอะ โดยที่ผมเข้าใจว่าเขาคงจะไม่โกรธผมหรอก เออผมแบบ คนอื่นเนี่ยบางทีอย่างทีเนี่ยเขาเงียบ อย่างแม็กเนี่ยเขารูปหล่อ นะครูไปถีบเขาครูก็เหมือนผู้ร้ายคนหนึ่ง อย่างอิดนี่ ยิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เออ อย่างแบบอย่างกิจก็ยังแบบว่านะมันก็ยังแบบ บางทีก็เก่ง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 อยู่ไม่รู้แบบเออยังไงแต่แต่ผมรู้สึกกับออฟว่าผมแบบง่ายๆกับเขาได้อะคือคุยกับเขาได้แล้วก็แบบ เห็นเขาแต่แรกลุกแต่แรกก็ไม่ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ว่าพอดูดูไปผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบ อ่อนโยนเหมือนกันเป็นคนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบ พยายามสร้างภาพให้ดูว่าแบบบางคนพยายามสร้างบุคลิกให้คนอื่นยอมรับว่าเราเก่งแต่จริงๆมันคือเปลือก แต่เขาว่าไม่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 ต้องการแบบให้คนยอมรับว่าเขาเท่เขาเก่งเขาอะไรเขาก็เฉยๆของเขาซึ่งแบบเออมันก็เป็นคนที่คนหนึ่งที่มันสะดวกใจที่เราอยากจะแบบ เข้าไปเล่นด้วยหรือเข้าไปอะไรแบบไปถีบไปทำร้ายร่างกาย ก็คงจะเหมือนความรู้สึกเหมือนแบบนิวตี้อะไรเงี้ยเออสำหรับที ทีก็ ก็ยังงงๆอยู่นิดหน่อยแต่แต่ครูก็รู้สึกว่าในความงงๆของทีเนี่ยทีเป็นคนที่ ที่รู้ตัวนะแล้วทีก็เป็นคนที่กำลังอยู่ในในช่วงที่กำลังสู้กับตัวเองหลายอย่าง ในการที่จะเข้ามาอยู่ในตรงเนี้ย อืมเข้ามาอยู่ตรงนี้ทุกคนก็จะมองเราอ่ะ ทั้งเพื่อนเราทั้งข้างนอกอะไรเงี้ยทีก็ อาจจะต้องต่อสู้ว่าหนึ่งคือเขาเป็นคนรักสันโดษแล้วเขาก็ต้องมาเข้าสังคมหรือว่าแบบ หลายๆอย่างที่เขาต้องพยายามปรับตัวเข้ามาหาอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ในช่วงที่กำลังผมคิดว่ากำลังค้นหากำลังต่อสู้แต่ผมว่าที ไปในทิศทางที่ดี ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ <coughs> ตอนค่ำเนี่ยมันจะมีคลาสรวม ทุกคนจะต้องร้องเสมือนขึ้นเวทีเพราะฉะนั้นเวลามันน้อยแล้วทำไมต้องร้องเหมือนขึ้นเวทีเพราะว่าครูทุกคนทุกคลาสจะเข้ามาดูเรา แล้วก็จะคอมเมนต์เราเสมือนที่คอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะไม่มีการเล่นจะไม่มีการเอาใหม่แร่ลืม ผิดก็ต้องลุย นะครับ ทำให้เหมือนกับที่เราจะขึ้นโชว์ให้มากที่สุดเพื่อที่ครูเขาจะได้แก้ไขได้ อย่ากักอย่าอั้นอย่าออมทำให้เห็นชัดๆแล้วครูเขาจะได้รู้ว่าตรงนี้เยอะไปทอนตรงนี้หน่อยตรงนี้ยังขาดต้องเพิ่มตรงนี้อีกนะ แล้วครูทุกคนเนี่ยเขาก็ลุ้นเพราะมันเป็นคอนเสิร์ตแรกมันก็เหมือนเป็นการประเมินฝีมือในการสอนของครูแต่ละคนว่าในหนึ่งสัปดาห์เขาช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเขาตั้งใจมากเราก็ควรที่จะตั้งใจเหมือนกัน แต่ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องเกรง อยากให้ทุกคนกระหายและคึกที่อยากจะโชว์แล้วก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดียัง นะครับ วันนี้ก็คงไม่พูดมากไปกว่านี้มันดึกดึกกว่าเมื่อวานอีก ถูกเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีเพลงปลุกกันอย่าง <laughs> ไม่เป็นไรนอนให้สบายไม่ต้องกังวลพอได้ยินเพลงแล้วค่อยตื่นขึ้นมาแล้วก็ว่ากันไป นะครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไร พรุ่งนี้ครูครูทุกคนก็จะ ช่วยให้เราได้ขึ้นเวทีอย่าง อย่างดีที่สุดอ่ะ แล้วคิดว่า พ่อแม่ของทุกคนจะต้องมีความสุขที่ได้ดูคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ ครั้งแรกของลูก การทำให้พ่อแม่มีความสุข คือ การตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่ง เป็นกุศล นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ดีคนดูชอบ พ่อแม่ต้องภูมิใจแน่ๆเรามาร่วมกัน ตอบแทนบุญคุณแบบที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเราอาจจะไม่ต้องมองไกลว่าตอนนี้เราจะต้องหาเงินเลี้ยงเขาตอบแทนเขาแต่ตอนเนี้ยทำให้เขามีความสุขกับโชว์ให้ดีที่สุดนี่แหละ แล้วเราจะมีความสุขเมื่อเวลาเราร้องไปปุ๊บแล้วเราเห็นเขาแบบ ปลื้มใจเห็นเขาชูป้ายเห็นเขายืนตบมือเห็นเขากรี๊ดเต็มที่ ซึ่งแบบ มันเป็นความสุขมากอ่ะอิจฉาอยากอยากมีแต่ไม่มีโอกาสก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะครับ วันนี้นอนหลับฝันดี โอเคนอนได้ละพักผ่อน ครับ
เรียนทำความเคารพ
โอ้หัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้อง